ใต้ร่มเงาแห่งต้นพระศรีมหาโพธิ์แหล่งสักการะอันศักดิ์สิทธิ์ที่เปี่ยมไปด้วยพุทธธรรม ร่วมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณผ่านสารคดีเทิดพระเกียรติชุด พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรวันนี้เสนอเป็นตอนที่สามองค์แทนพุทธ
ณ พระเชตวันมหาวิหารเมืองสาวัตถี สถานที่พระพุทธองค์ทรงเคยประทับจำพรรษายาวนานที่สุด ที่นี่ไม่ใช่เพียงอาราม แต่คือสถานที่แห่งการโปรดเวไนยสัตว์ ดังพระธรรมที่ปรากฏและโอวาทธรรมอันลึกซึ้งอีกหลายพระสูตร พระเชตวันมหาวิหารสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นสังฆารามที่ประทับของพระพุทธเจ้าและสงฆ์สาวก หากแต่เมื่อยามที่พระพุทธองค์จาริกไปยังดินแดนอื่น ชาวนครสาวัตถีก็ดูเหมือนไร้ที่พึ่ง ยากที่จะหาสิ่งใดมาทดแทน เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่
พระอานนท์ในฐานะที่เป็นอุปถากของพระพุทธเจ้าเห็นมหาชนทั้งหลายเหล่านี้จึงเข้าไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าเมื่อมหาชนทั้งหลายมีความประสงค์จะสักการะหรือฟังธรรมขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดมีผู้แทนหรือองค์แทน ของพระองค์ ความใน กาลิงคะโพธิชาดก ปรากฏในเห็นในพระไตรปิฎกที่พระเจ้าทรงโปรด ไปนำเมล็ดมะศรีมหาโพธิ์ทรงโปรดให้พระโมคคัลลานะไปนำต้นพระศรีมหาโพธิ์ไป ที่พุทธคยา มาปลูกที่ พระเชตวันมหาวิหาร
อานนทโพ จึงเป็นชื่อของต้นโพเพื่อเฉลิมพระนามพระอานนท์ผู้ริเริ่มปลูกต้นโพจากเมล็ดพันธุ์ต้นแรกของโลกณพระเชตวันมหาวิหาร ชาวสาวัตถีเปี่ยมปิติกราบสักการะดังได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์น้อมมนสิการบูชาพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นทุกข์ดุจร่มโพอันสงบเย็น
องค์แทนของพระพุทธเจ้าเนี่ย เรามีความระลึกถึงพระศรีมหาโพธิ์ เข้าใกล้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ นั่งสมาธิภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ เหมือนได้นั่งอยู่ในพระ บารมี ยิ่งได้สวดมนต์เจริญภาวนาในบทที่พระพุทธเจ้าทรงเทศนาสั่งสอนก็เหมือนได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า มีพลังแห่งการเจริญจิตภาวนา
อานนทโพที่เติบโตจากเมล็ดพันธุ์ของต้นพระศรีมหาโพธิ์จึงไม่ได้เป็นเพียงต้นไม้ที่ให้ร่มเงา แต่เป็นองค์แทนของพระพุทธเจ้าที่ยังคงแสดงธรรมแม้ไร้ซึ่งสุรเสียง อย่างรากลึกในหัวใจของผู้มีจิตศรัทธา ดังพระพุทธเจ้าตรัสรับรองว่า ในพระเชตวันก็จักเป็นดังตถาคตอยู่เป็นนิจ